ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมคนเดิม camera green smiley วันนี้เราจะมาเล่น เกม Team Fortress 2 Mobile ครับ วันนี้เราไม่ได้จะมาเล่นนะครับ เรามาสอน rocket jump แล้วก็ sticky jump แล้วก็อาจจะมีแถมด้วยนะ แถมท้ายคลิปด้วยนะ ก็ไปดูนะ ว่ามันคือตัวอะไรนะครับทุกคน ซึ่งเราก็ เราไปดูของโซเจอร์กันก่อนเลยแล้วกันนะทุกคน โซเจอร์ แบบที่หนึ่งการกระโดดแบบธรรมดา ธรรมดามันมีสองแบบครับมันก็คือการขึ้นแบบนี้กระโดดทุกคนก็ทำการ กระโดดแล้วก็ ก็จะเป็นการขึ้นแบบนี้แต่คุณเดินแต่ถ้าเกิดคุณอยากพุ่งก็ แค่ ให้คุณเดินแล้วก้มหน้าแล้วก็กระโดดแล้วก็ยิง มันจะพุ่งเดี๋ยวเข้าไป ก็จะพุ่งแบบนี้ และแบบที่สองก็คือการ ทำแบบต่อเนื่องก็คือแบบที่จะทำต่อเนื่องก็แบบนี้ นี่ครับก็ต้อง หยิบแบบข้างหน้านี่นะคนต้องหยิบต่อไปข้างหน้า นี่ประมาณนี้ นะครับมันทำแบบนี้เลยนี่ บางทีมันก็อาจจะไม่ได้นะมัน แล้วแต่ความเป็นเองนะ แล้วก็แบบที่สามเนี่ยก็คือ การ wall jump นั่นเองก็คือตัวนี้ นี่แหละแต่นี่ไม่ perfect แบบนี้ยังไม่ perfect นะ สิ่งนี้ไว้ นี่ เดี๋ยวลืม reload กระสุนลืมไปเลย ก็จะเป็นแบบนี้ บัก ก็จะเป็นผู้หญิงก็ได้นะมันก็ได้เหมือนกัน นี่ทุกคนมาทำโชว์แล้ว นี่ไหมไม่เป็นไร กระสุนมันก็บักบักนิดหน่อยนะทุกคน ก็ไม่ต้องสนใจมากนะครับทุกคนก็ไปดูตัวต่อไปเลยนะครับทุกคนนั่นคือ Demoman นั่นเองนะทุกคนไปดูกันเลย คนเราก็มาดู Demoman นะ ซึ่งเราต้องใช้ sticky jump นะคือใช้สองลูกเลย แล้วเราต้องเดินแล้วก็กดระเบิดแล้วก็ อันนี้ไม่ perfect นะทุกคนลงมาตรงนี้ก่อนนะ ตายเลย เกิดในกันนะทุกคน มากันกันเข้ามากันมากันโอนี่โอนี่โอนี่ วันนี้แล้วก็โดดไปแบบนี้แล้วก็ขึ้นมามันตึกตรงนี้ก็เบรก แต่ทีหลังมันจะเบรกกันทันทีเลยนะ แล้วก็ แบบ ก็แล้วแต่นะ ซึ่งเราก็แค่รอยานี่เฉยๆนี่แหละก็จะสเตย์วันนี้ก็จะ sniper พุ่งไปหามันได้เลยแล้วถ้าใช้แบบ ระเบิดอันเดียวนะ ระเบิดอันเดียวก็จะ มันจะดีไหม รอยาก่อนมันตาย เดี๋ยว มันเดินมา นี่ทุกคนก็บินไปแล้วใช้ระเบิด นี่ก็คนเดี๋ยวผมกลับวิฐานก่อนนะเดี๋ยวผมกลับไปแป๊บผมกลับไปเดี๋ยวผมกลับไป และแบบที่สองแล้วคนก็คือ คนต่อมาก็จะเป็นการ grenade launcher jump นะคนก็จะทำแบบนี้นะก็ ที่พื้นแบบนี้แล้วรอแป๊บนึงแล้วก็กระโดดแล้วมันก็จะบินได้เหมือนกันแต่ว่าทำยากกว่าของ sticky นะ ใช่ผมว่ามันทำยากกว่าด้วยมัน ว่าใช้ sticky ดีกว่าเยอะเลยนะแต่ว่า มันไม่มีไอ้เดลแมนมันไม่มีไอ้ wall sticky jump แบบ wall jump อ่ะมันไม่มีนะผลข้อเสียหลักๆเลย แต่ข้อดีก็คือมันกระโดดได้สูงอ่ะ เดี๋ยวผมโชว์ให้ดู นี่สูงจริงๆนะคนตกมาตายเลย ตายอ่ะวันนั้น มาถึงช่วงแถมกันเลยนะคนมาถึงช่วงแถมกันเลย ทุกคนเนี่ยเราก็จะมาเล่นเป็น sniper นะทุกคน ซึ่งมันตัวละครที่ผมจะบอกจุดซุ่มต่างๆ เกมเนี้ยทุกคน ถ้าแบบไอ้ตรงมันจะตรงกลางได้อะทุกคนตรงกลางได้ตรงมันตึกตรงนู้นอะมันแค่ยืนตรงนี้ทุกคนแล้วก็ยืนเล็งไว้นี่เล็ง มันก็หาหัวแล้วมันเดินมา ก็อย่างเงี้ยทุกคนแล้วก็วิธีการแบบหยุดเล็งอะแบบมันคนนั่งข้าวไว้แบบนี้ใช่ไหม ก็คุณก็กดแค่ที่เปลี่ยนอาวุธอะใช้นิ้วชี้อะเปลี่ยน มันก็จะหยุดเล็งให้มันแบบไม่ต้องยิง แล้วก็จุดเล็งที่นึงที่ว่าก็ดีเหมือนกันนะ ก็ตรงนี้นะผมมันก็มีที่หลบได้แต่ก็ระวัง spy ด้วยนะตรงนี้ spy คือ spy ชอบทิ่ม ชอบเข้าข้างหลัง sniper นะทุกคนไม่ชอบเข้ากัน ก็งงเหมือนกันว่ามันเข้าทำไมนะ คือก็ความที่มันอยู่นิ่งๆอะนะคือมันก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เดินไปเดินมานะ ก็อีกที่นึงคือตรงนี้นะคุณ นี่ตรงนี้ก็จุดดีบางครั้งคุณไม่ค่อยเห็นแต่เนียวไม้ก็ยิงมายากมากเลย ยิงมาไม่ได้แล้วคนนี้ก็เล็งมานี่เลย นี่ก็กรณีที่มันแบบ ยิงอยู่ข้างบนอ่ะมันยืนข้างบนได้แล้ว แล้วก็จุดยิงออกมานะคนถ้าเกิดจะเป็นแบบ sniper สายบู๊อ่ะ กดยิงมานี้ เล็งก่อนเล็งให้โดนศัตรูแล้วก็ยิง เนี่ยมันศัตรูแล้วก็ยิงด้วยยิง วันนี้ แล้วก็ถ้าเกิดเจอ spy ก็ตีเลยตีเลยตีเลยถ้าเกิดหนีไปได้ก็ เลยยิงมาเลยยิงให้ตายเลย แล้วก็จุดที่ระวัง spy ฝั่งตรงข้ามก็คือจุดนี้นะถ้าเกิดคุณอยู่ทีมฟ้าคุณก็อย่ามาอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามันจะไอ้พวก sniper ยิงได้ ถ้าเกิดคุณอยู่ทีมแดงก็ตรงนี้ไอ้พวก sniper ทีมแดงก็เอ้ยทีมฟ้าก็ยิงได้นะ คุณอยู่ซุมนี้ก็ดีเหมือนกันนะตรงนี้ก็ทุกคนระวังนะทุกคนถ้าฝั่งฟ้าก็จะเห็นได้ฝั่งแดงก็เห็นนะ มันเล่นเป็นฝั่งฟ้าก็ยิงเราตายได้ ซึ่งก็ดีเลยนะ ก็ระวังระวังไว้นะถ้าเกิดแล้วก็ถ้าเกิดคุณยามมาขึ้นหาเป็น spy ไว้เนี่ย ขึ้นมาแล้วถ้าเกิดรู้ว่าคุณเป็น spy ก็เรากระโดดกระโดดกระโดดไว้นะเพื่อกัน มันยิงหัว เพราะว่ามันอันตรายมากมันติดคิดโคตรเลยโคตรอันตรายอ่ะ โคตรโคตรเท่โคตรอันตรายประมาณนั้น ซึ่งเป็นตัวละครที่ผมว่าน่ากลัวที่สุดแล้วแต่มันเก่งมากด้วยความที่มันมีปืนกลเนี่ยนะ ก็ผมก็จะ ผมก็หา อาจจะหาแถมอีกอันนึงให้แล้วกันนะเดี๋ยวผมไปหาดูก่อนว่ามีแถมอะไรอีกบ้าง โอเคทุกคนนี่ผมว่าแถมสเกลนะ ผมก็มาแถมแล้ว ก็วิธีการเล่นสเกลแบบเก่งๆนะให้เราหลบ แล้วก็เกิดเราเจอพวกยิงกระสุนช้าๆอย่างเช่น Demoman หรือไม่ก็เป็นพวกจำพวก Soldier แบบนี้ครับ ก็กระโดดซิกแซกแบบนี้ แบบนี้กระโดดไปด้านซ้ายแล้ว กดเลี้ยวด้านขวาไป จุดไปแล้วก็จุดนี้มันจะหลบ ได้มันหลบการยิงของมาตัวละครได้ sniper นะ ซึ่งก็ดีมากเลยเนี่ยผมว่า แล้วถ้าเกิดแบบยิงอย่างนี้ใช่ไหมยิงแบบ ก็คือหมดแหละก็ เพราะว่าส่วนใหญ่ถ้าเกิดยิงโดนครบ แบบไม่ใช่ว่า อย่างต่ำประมาณ4 นัดอะ สกัด คือมันจะอันนั้นเลยคือใช้ปืนไอ้เนี่ย ไม่กี่วินาทีมันก็ตายแล้ว นี่ก็ เป็น สิ่งต่างๆที่ผมจะมาสอนแล้วก็มีแถมให้นิดหน่อยเกี่ยวกับการเล่นบางตัวละครนะ ก็ สำหรับวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย